เมนูแนวแซ่บตามฤดูกาล อ่อมกบนาใส่ผักคาด ใส่กะปูนา หมากเล็บไม้ ผักสะไลขมๆ ยามนี้บ้านเฮาก็พอได้อยู่พอได้กินจ้า มีกะปูมีกบให้กิน อาหารอีสานบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปอ่อมกบ ผักที่เฮาสิใส่มื้อนี้ก็มีผักคาดเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักหลายอย่างหลายแนว อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาของผักคาดเนาะจ้า ผู้ใดเคยกินแน่ เอามาอ่อมใส่กบนี่จั่งแม่นเพิ่นเข้ากันคักจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้กบใหญ่มาจ้าพี่น้อง ก็เลยคิดอยากกินอ่อม เฮาก็สิคั่วกบเนาะจ้า แล้วก็ค้างหม้อใส่หัวจังไค หมากพริก เติมน้ำปลาแดกลงไปจักจองหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็ขลนขลน เฮาสิยังบ่เติมน้ำเนาะจ้า เฮาสิคั่วไปจนกว่าน้ำเพิ่นสิแห้ง วิธีนี้ก็สิเฮ็ดให้กบบ่คาวเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็มีกลิ่นหอมพร้อม พอน้ำแห้งแล้วก็สิเติมน้ำล้างครกลงไปเนาะจ้า แล้วก็กะปูนา มื้อนี้เฮาก็สิใส่แนวขมๆ ตั้งว่าสองอย่างจ้าพี่น้อง ใส่ผักสะไลลงไปซะก่อน ใส่ผักคาดลงไปเนาะจ้า แล้วก็หมากเล็บไม้ พี่น้องเคยกินหรือยังจ้า อ่อมกบใส่หมากเล็บไม้นี่เพิ่นสิออกขมๆ เนาะจ้าพี่น้อง แซ่บ ไผที่บ่มีผักสะไลก็ใส่หมากเล็บไม้แทนเนาะจ้า หรือว่าหมากลิ้นฟ้านั่นแหละจ้า ขลนขลนให้ผักของเฮาสุกเนาะจ้าพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเติมปลาแดกลงไปอีกจักหน่อย ซิมเบิ่งว่าแซ่บแล้ว บาดสิปรุงเฮาก็สิโรยข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วเพิ่นก็สิข้นอุตัวเนาะจ้า แล้วก็มีกลิ่นหอมนำ ส่ำนี้ก็แล้วละจ้า เมนูอาหารอีสานบ้านเฮา พี่น้องอยากนำบ่จ้า กะปูนาตัวใหญ่ๆ เนาะจ้า เอามาอ่อมใส่กบจังซี่ก็คือเข้ากันเลย กลิ่นนี่ก็คือหอมๆ เด้อจ้าพี่น้อง มีผู้ใดอยากนำบ่จ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ มาจ้าพี่น้อง เมนูอ่อมกบ อุ้ย กลิ่นหอมแฮง มาจ้าพี่น้อง เมนูอ่อมกบใส่กะปูนา นี่ ใส่ผักสะไลแล้วก็หมากอันนี้จ้าพี่น้อง หมากเล็บไม้ขมๆ เข้ากันแฮง ได้กบนาตัวใหญ่มาจ้าพี่น้อง คิดพ้อเมนูอ่อมกบเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ ขาโตแบบใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง กะปู ยามนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง กะปูนาเนี่ย มันๆ ผักหลายๆ ถ้าแม่นได้กบตัวใหญ่ๆ เนาะจ้ะ อ่อมแบบนี้ก็แซ่บ หรือว่าไผมักแบบว่ากับข้าวอาหารไทยๆ เนี่ยก็เอาไปผัดกะเพราเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ มักคือกันถ้าเป็นตัวใหญ่ น้อยมันกระดูกหลาย ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง อ่อมใส่ผักสะไล ไผมักขมๆ ตื่มเข้าไปกะลิ้นฟ้าหรือว่าหมากเล็บไหม้ใส่นำจ้าพี่น้อง ใส่ผักอันคาดพร้อม แซ่บ เนื้อแน่นๆ หวานๆ